สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านเรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ มาค่ะมาดูวิธีอัดหน่อไม้เนาะ เมื่อตะกี้นี้เราก็แพ็คใส่ถุงทีนี้เราก็ นี่ ดังไฟเสร็จแล้วเนาะ แล้วเราก็ เอาไปนึ่งนะคะทีนี้ นี่เราก็จะนึ่งใส่หวดแบบนี้นะคะ เอฟ ซี นี่นึ่งทีละสามถุงนะคะ เอฟ ซี นี่ วิธีนึ่ง นี่ แล้วเราก็จะเอาฝาหม้อมาปิด ประมาณสักยี่สิบนาทีนะคะ เอฟ ซี ประมาณสักยี่สิบนาทีก็ นึ่งสุกเนาะ แล้วก็ ก่อไฟขึ้น นึ่งแป๊บเดียว ก็สุกแล้ว นี่ แล้วก็จะจุฟืนใส่เยอะๆ นี่คือวิธีอัดหน่อไม้เนาะ เราแพ็คใส่ถุงยังไม่เสร็จนะคะ เอฟ ซี แล้วเราก็จะ มาแพ็คใส่ถุงกันต่อนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้เราก็หนึ่งหน่อไม้ ประมาณสักยี่สิบนาที โอ้ขนาดค่ำขนาดนี้ยังร้อนนะคะ เอฟ ซี ร้อนมาก อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว นี่ค่ะหน่อไม้ได้ประมาณสัก เจ็ดถุงหรือแปดถุงเนาะเนี่ยแพ็คทีนี้ก็หมดเนาะ นึ่งไปแล้วสาม เหลือสองแล้วก็แพ็คยังไม่เสร็จเนาะ แล้วเราก็จะแพ็คกันต่อนะคะ เอฟ ซี มาค่ะมาแพ็คหน่อไม้ใส่ถุงที่เราจะเตรียมไว้นึ่งนะคะ เอฟ ซี นี่ถุงละหนึ่งโลนะคะถุงนี้บิ๊กใหญ่มากเลยโอ้ อัดไว้กินปีหน้านะคะ เอฟ ซี หน่อไม้ช่วงนี้ก็ ใกล้จะหมดฤดูแล้วเนาะเราต้องอัดหรือว่าเอาไว้ดองเอาไว้ทำเค็มก็ได้ อัดไว้แกงไว้ผัด ถ้าเราแพ็คทีนี้ก็ นู่นกว่าจะเสร็จนึ่งเสร็จ ประมาณ ทุ่มหนึ่ง นึ่งประมาณสามรอบ ถึงจะหมดเนาะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ไปดูกันเนาะ หม้อมันร้อนแล้วนี่ โอ้ขึ้นอายแล้วนะคะ เอฟ ซี เนี่ย เดี๋ยวก็สุกเนาะ สุกแล้วเราก็เอาไป มัด แพ็คใส่ถุงเนาะ มาค่ะมาดูกันต่อเนาะ หน่อไม้ของเราใกล้หรือยัง นี่ โชว์หน่อไม้ของเราใกล้จะสีเหลืองแล้วเนาะนี่ อีกประมาณสักสิบนาที เราก็ สุกแล้ว ประมาณสิบนาที นี่เราก็แพ็คเสร็จแล้วเนาะ เหลือสี่ถุงเนาะ สี่ถุง นึ่งอีกสองครั้ง เพราะว่า หวดของเรามันเล็กเนาะ เราจะนึ่ง ครั้งละสามถุง แต่นี่ถุงใหญ่เราต้อง นึ่งสองถุงเนี่ย ถ้าเราขายนะ โลละสี่สิบบาท แต่เราอัดไว้กินเอง โอ้ นู่นชวนพ่อน้องก้อยก็ มัดข้าวอยู่ตรงนู้นก้มเงยก้มเงยอยู่เนาะ โอ้เหมาแบบนี้สงสัยเอาเสร็จวันเดียว ทุ่มหนึ่งเสร็จวันเดียว ส่วนพ่อน้องไอเดียก็อยู่นู่นเนี่ยอยู่คนละมุม พ่อน้องก้อยก็อยู่มุมโน้น หนึ่งหน่อไม้ของเราใกล้แล้วเนาะ เราไปดูกันเนาะ ใกล้สุกหรือยัง โอ้ใกล้สุกแล้วเนี่ย เริ่มเหลืองๆแล้ว อีกนิดนึง ส่วนพ่อน้องก้อยก็ อยู่ฝั่งนู้น ไม่เห็นแล้ว นู่นเนี่ยโอ้อยู่คนละมุม สงสัยเอาเสร็จวันเดียว มาเดินชมบรรยากาศก่อน อืม นู่น ข้าวนาก็ใกล้จะสุกแล้วเนาะ ไม่ถึงสิ้นเดือนก็สุกแล้ว เราจะมาเก็บมะนาว ไปตำน้ำพริกเนาะ นี่ มะนาว ไร้เม็ด ปลูกเองนะคะ เอฟ ซี เนี่ย เราจะเอาไปตำน้ำพริก ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ